วันนี้อยู่กับเจ้า Suzuki Apv นะครับ เป็นรถตู้เล็กนะครับ ของค่าย Suzuki ก็อาการวันนี้ก็คือ ความร้อนสูงนะครับ เนื่องจาก อ่ะอากาศมันก็ร้อนนะครับ ช่วงนี้เมษาอากาศร้อนๆระบบระบายความร้อนของรถ นะครับ ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับนี้ก็ถอดเช็คแล้วนะครับ ถอดออกมาดูว่า อันนี้ปั๊มน้ำแล้วก็ วาล์วน้ำนี่ถอดมาแล้ว วาล์วน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ลองเอาวาล์วน้ำไปต้มดูนะครับ ว่ามันเปิด รุ่นนี้ แปดสิบสอง องศา C นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนี่ แปดสิบสอง องศาเซลเซียส แปดสิบสอง มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ แปดสิบสอง องศานะครับวาล์วน้ำตัวนี้เปิด แปดสิบสอง องศา ก็ดู เช็คระบบระบายความร้อนใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยปั๊มน้ำลองไล่เช็ค นะครับพัดลมระบายความร้อนหม้อน้ำอะไรพวกนี้ ครับที่สำคัญเกิดนี่ตัวไฮไลท์วาล์วน้ำ ต้องเอาไปต้มดูก่อนว่ามัน มันเปิดที่อุณหภูมิ ปกติหรือเปล่านะครับ ปกติในที่นี้ก็คืออุณหภูมิ แปดสิบสอง องศานะครับ ตามตามที่เขียนไว้ บนตัววาล์วน้ำนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่ มอเตอร์รอบเดินเบา พังนะครับ ก็ เจ้าของรถ สั่งมาแล้วนี่สั่งอะไรมาให้เราแล้ว นะครับ เป็นมอเตอร์รอบเดินเบาตัวใหม่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดการเปลี่ยนให้ นะครับ ก็เดี๋ยวเอาวาล์วน้ำไปต้มดูก่อน นะครับ แล้วก็ไล่เช็คระบบระบายความร้อน ก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า อากาศมันก็ไม่ได้ ไม่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ พอมาถึงเป็นช่วง ช่วงเมษานะครับ อากาศร้อนนะครับ ระบบระบายความร้อนก็เลย น่าจะมีปัญหานะครับ ระบายความร้อนไม่ทัน โอเคนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ